ในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้หลายคนก็ยังพอมีทางที่จะต่อสู้กับมัน แต่ถ้าเกิดว่าร้อนเงิน ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี หากว่าคุณอยากจะแฮปปี้กับทุกวิกฤตทุกสถานการณ์ คุณก็เลือกเงินสักก้อนหนึ่ง ซึ่งจะช่วยเป็นทางออกได้อีกเรื่องหนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะกู้จริงๆเนี่ย คุณก็ต้องรู้ก่อนเลยนะว่า คุณเองก็ต้องกู้เงินนั้นมาเท่าที่จำเป็น และก็จ่ายคืนได้ไหวด้วย และกลับมาสู่สังเวียนอีกครั้งหนึ่งกับสองทางเลือกการกู้เงิน ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้เงินแล้วก็มีความจำเป็น ในทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยกู้ได้ไม่เกินคนละ สองหมื่น บาท ส่วนอีกทางเลือกหนึ่งก็กู้ได้ไม่เกินคนละ หนึ่งแสน บาท โดยที่ไม่ต้องค้ำประกัน ใครที่กู้เงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ในที่นี้จะให้กู้นานถึง ห้า ปี หรือว่า หกสิบ งวดด้วยกัน ส่วนใครที่กู้เกินตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่ง บาท ไปจนถึง หนึ่งแสน บาท ก็จะให้กู้ได้แบบยาวๆ แปด ปีเต็ม เก้าสิบหก งวดกันเลย ซึ่งมันไม่ใช่แบบนี้นะ จะไม่ใช่เงินกู้แบบรายวัน แต่ว่าให้คุณได้ส่งคืนแบบรายเดือนนี่แหละ ฉะนั้นเงินเดือนออกคุณมีรายได้ คุณก็มาจ่ายทุกเดือนจนครบสัญญาแค่นั้น สิ่งที่หลายคนน่าจะชื่นชอบก็คือว่าการชำระเงินในเดือนที่หนึ่งถึงสาม จะเป็นการปลอดชำระคืนเงินต้น ซึ่งระหว่างนี้ก็ต้องชำระดอกเบี้ยทุกเดือนกันด้วย และตั้งแต่เดือนที่สี่เป็นต้นไป คุณก็เพียงชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยไปจนครบสัญญาแบบสบายๆ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยก็จะคิดแบบลดต้นลดดอกอยู่ที่ร้อยละสิบแปดต่อปี มันก็ค่อนข้างจะถูกไปอีก ยื่นกู้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆ เพราะว่าจะมีบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนี่แหละ ค้ำได้เต็มวงเงินที่ยื่นกู้ได้เลย โดยที่ธนาคารก็จะเป็นผู้จ่ายค่าธรรมเนียมของภาระค้ำประกันทั้งหมดให้คุณเอง ในเมื่อสิ่งนี้มีบสยเข้ามาเกี่ยวข้อง แน่นอนเลยว่าคุณน่าจะนึกถึงเงินทุนในการประกอบอาชีพ ในการต่อยอดอาชีพสำหรับทุกอาชีพเลยที่ประกอบการได้ ซึ่งหมายถึงว่าคุณอาจจะค้าขาย คุณอาจจะให้บริการอยู่หรือว่าผลิตสินค้า หรือแม้แต่คุณกำลังจะเป็นช่างต่างๆ ซึ่งเป็นการกลับมาในสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากออมสิน ปล่อยกู้สินเชื่อโดยธนาคารออมสินเจ้าเก่านี่แหละ เน้นเลยนะกับผู้ที่เริ่มประกอบการที่ผ่านการฝึกอบรมก็ดี หรือคนที่มีประสบการณ์ในพื้นฐานอาชีพ อย่างเช่นอาจจะเป็นช่างไฟฟ้าช่างปูน หรือว่าคนค้าคนขายคนให้บริการรวมถึงคนผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายก็ดี ออมสินเนี่ยก็จะให้ได้มากกว่าเงินนะ ก็จะให้ทั้งทักษะให้เงินทุน พร้อมกับให้คุณได้เริ่มอาชีพใหม่ได้ด้วย ณ ขณะนี้ธนาคารเองก็เปิดรับสมัครสินเชื่อสองตัวนี้แล้ว ไปสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเขารับเฉพาะบุคคลธรรมดานั่นแหละที่มีสัญชาติไทย อายุก็ ยี่สิบ ปีขึ้นไป แต่ต้องรวมอายุกับระยะเวลาในการส่งคืนแล้วก็ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี เริ่มส่งคืนจริงๆเนี่ยคิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ก็จะจ่ายเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท ถ้าเกิดว่าจะบอกให้นะ คุณเป็นคนที่ประกอบอาชีพหรือว่าเป็นพวกช่างต่างๆนะ ในส่วนนี้คุณจะกู้ได้ไม่เกินคนละ สองหมื่น บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ประกอบการรายย่อย อย่างเช่นค้าขาย ให้บริการหรือว่าผลิตสินค้า ในส่วนนี้วงเงินที่จะกู้ได้จริงๆเนี่ยให้ได้ไม่เกินคนละ หนึ่งแสน บาท ส่วนในเรื่องของเอกสารจะใช้อะไรบ้างก็เตรียมไว้ให้แน่นตามอาชีพของคุณ คุณก็สามารถจะเช็ครายละเอียดผ่านเว็บไซต์ของธนาคารได้ หรือจะโทรไปสอบถามก็ได้นะที่สายด่วนหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็ตามช่องทางโซเชียลมีเดียเหล่านี้ได้เลย